ครับจากณัฐนะครับ วันนี้พามาดูรถตระกูล สาม สูบนะครับ ทั้งคูโบต้ายันมานะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ รถที่ร้านเราขายเฉพาะเงินสดแล้วก็ออกผ่านธกสได้นะครับ ไม่มีผ่อนไม่มีดาวน์นะครับ หรือว่าสามารถส่งข้ามไปยังสปปลาวได้นะครับ แต่ก็มีค่าขนส่งค่าภาษีเพิ่มนะครับ มาคันแรกครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ เล่มทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ ชุดโอนครบ ตัวนี้รถบ้านนะครับ เพิ่งเข้ายังไม่ทันได้ล้างเลยครับ สวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ มีเล่มครบนะครับ แต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับ พอดีคุณพ่อเจ้าของเดิมแกเสียชีวิตนะครับ ก็เลยไม่สามารถโอนได้ ก็เลยไม่ได้ชุด บัตรประชาชนมานะครับ ยางหลังสวยครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน อุปกรณ์ได้ สอง ชิ้นหน้าหลัง ใครสนใจรีบเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีแล้วก็ทนมากๆนะครับสำหรับ สามสิบสี่ แรงม้า มาคันที่สองครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ครับ สี่สิบ แรงม้าครับ คันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น บาท ตามสภาพครับ คันนี้เรียกว่าสภาพล้างน้ำขาย ใช้งานอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงการทำงานครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ยันมา สามสิบเก้า แรงม้าครับ ตัวนี้ สาม สูบ สอง เพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เกียร์ shuttle นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าหก ยางหน้าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ หกสิบ นะครับ ด้านหน้าแล้วก็หาง สี่ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาสวยๆครับ ตัวนี้ สามสิบหก ยางใหม่ สี่ เส้นครับ เช็คบิวพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ราคา สามแสน บาทนะครับ คือทำใหม่ทั้งหมดสวยทุกจุดนะครับ ตัวนี้เหมือนรถใหม่การันตีเหมือนรถออกศูนย์เลยเช็คใหม่ทั้งหมด อุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็หาง หมายหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น สามสิบหก เอส พี นะครับ สังเกตที่โครงหลังคา ตัวนี้เป็นหลังคาเหลี่ยมนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสน บาท เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้นะ ใครที่สนใจสามารถมาดูรถได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้ สามแสน บาท มาคันสุดท้ายครับ คันนี้ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ราคา อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที ครับ ถ้าใครอยากได้หางเพิ่มก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ วันนี้มาคลิปสั้นๆครับ ใครสนใจรถไถมือสองนะครับ เรายังมีอีกหลายรุ่นหลายขนาดครับ รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ มีครบสนใจติดต่อสอบถามมาที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ